สิเครื่องโซบเลย
ได้ครึ่งเปล่าเฮาก็ได้ครึ่งเปล่า ถ้าเฮาหยัดลงนี่ก็บ่ได้ซ้ำดอก
เก็บไป ยังบ่ทันได้ลายพี่น้องเอ้ยแต่พี่น้องของน้องไผ่ก็เลยเรียนอยู่
งามคือเฮาอยู่บ่
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ชาเล็มน้อยกับเขามาป่าพี่น้องเอ้ยมากับอันน้องสะใภ้มากับน้องลาตี
โดยสบายดีเด้
อันพากันมาเก็บยานางพี่น้องเอ้ยเห็นดิโอ้งามทีเดียวมันนี่
อ
เออ ได้อยู่
ได้
ได้ยานาง
ยานางนี่แหละ
เฮ็ดปวกเครื่องกระถาง
<laughs>
<laughs> น้องทงเพิ่นเอิ้นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มาพูดเนาะ
ฝนตกพี่น้องเอ้ย หากพากันเข้ามาเปียกเบิดนี่ แล้วก็ สิเก็บยานางไปขายแหละพี่น้องเอ้ยพอได้เงิน
แม่น
ตื่มกันพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
ยานางก็งามเนาะ
น้องสะใภ้เพิ่นถ่ายอยู่คลิปเก็บเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกหักมันอยากเท่านี่เลย
แม่น มันอยากอันนั้นแน่เนาะมันโดนแหละ
พอได้ไปแกงใส่หน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มากับน้องไผ่ มาผัดคิดว่าที่บ่มีไผ่ผัดพอดีเขาน้องทงกับเขามา
แม่นเพิ่นก็มาฮูดเนาะ
มาหูดยานางคือการทางนาผู้ ออกเมื่อแหละ สิเมื่อแหละ ได้เต็มสอบแล้ว
ได้เต็มสอบแล้วเพิ่นว่า
เออเมื่อมัดท่าอยู่เพื่อนพูดแล้ว
มาสามคนเนี่ยเพิ่น
อ่ะมันภายใน
น้องลินเด้
เออ บ่ เรียกว่าไง
เพิ่นเว้ากับอันนั้นบ่ สามคนมานำกัน
สามคน เอาก็เอาผู้ละสอบแล้วจังเมื่อ
บ่รู้
ไป
คือสอบใหญ่แท้
<laughs> เอาแบบหยัดๆเด้อ
เห็นบ่
เอาสอบเวียดสอบยานๆนี่มันจึงได้หลายเกี่ยวพอแพ้ใหม่ก่อน
เถื่อสิเต็มเนาะ
เออ
หากะเข้ามานี่ได้หลายเลย
หากระเข้ามานี่น้ำลังเจ้านี่ มีอยู่
มันก็อยู่ตามเครือนี่ล่ะ
เก็บไป เก็บไปเรื่อยๆทั้งนอกบ่อนมันเป็นทั้งดินจัดชั้นนะพี่น้องเขาเก็บเบิดมันเป็นเนาะ
อืมแถวมันบ่อยากมีแถวนั้นน่ะ
เขาเข้ามาใน พวกค่อยเคยเขามาหาแถวนี้มาผู้เดียวแล้วเดือพอไอเที่ยวมัน
แม่น
เรียกเวียกมาหาโมงปีกายนี่คนยังเข้ามาผู้เดียว
เออยามแลงบ่
จนกระเจเสีย เขามาหูดยานางแถวป่าไปโอเคพี่น้องไปหูดยานางก่อนบัดนี้ น้องไผ่พี่น้อง
สบายดีเด้อ
โอ้ยานางเพิ่นได้สีเครื่องโซบเลย
ได้ครึ่งเปล่าเฮาก็ได้ครึ่งเปล่า ถ้าเฮาหยัดลงนี่ก็บ่ได้ซ้ำดอก
เก็บไป ยังบ่ทันได้ลายพี่น้องเลย
หากะมา
<laughs> มาถ่ายให้แน่สิเก็บนี่ นี่ นี่เด้
ว้างามแฮงเนาะ
โอ้ตัว
โอ้เพิ่นดึงลงมา
เอ้าขาดครับ
มันอยู่สูงเนาะ
มึงแน่มึงเขาดึงลงมานะมึง
อืม มีแต่พวกอันเขียวๆ
นี่ไอ้เท่าก็เด้อดึงเบิ่งทางนี้ก่อน เนี่ยคอยซื้อกระบอกมาเขาก็บุกไปเลยละ
นั่น <laughs> เพิ่นใส่เกิบโบกเกิบบุด มีแต่ใบใหญ่ๆเนาะแถวนี้เนาะ
ใบใหญ่ได้บัดเขาไปมัดงาม
คักได้ แถวอันนอกผัดว่าใบน้อยๆ
เนี่ยงัวกินลังเถื่อกับเกลือเขาหูดทางนอกทางในเอ้า ทางในผลคนก็หูดอยู่ของมันบ่เบิด คือบ่พอเห็ดปวกอีกเนาะนี่ใบมันเหี่ยยังไผเก็บ
เฮ็ด แถวนี้น่ะบ่ปานใดเบิ่งดินเนาะ หม้องมันมีใบไม้พู้นใดวะ
บ่
ใบไม้หลายๆนะ
นี่เครือหนึ่งนะ ผู้
เขียวงามแฮง
ข้างๆสวนมันทาอุตมะเขาเคยไปพูดแต่กี้
เออ
ไปผู้เดียวนะ
หลายเนาะ
แต่กี้ เขาปะนางพาไปหูดพี่กายนี่แล้วก็มือได้นั่นกับเขาผู้เดียว พาลูกเลย
อืม
พาลูกแล้วก็ งามพัวเลิกมาแต่การแต่เฮ็ดเวียกอะ เล่นไปแล้วคำเลย
ไปหาหูดเนาะ
ไปแล้วก็หูดนี่ตีนกันทางตุ่ม ข้าวแล้วมันคำเลยถ้าอยากได้ไปไวหูดเอาหูดเอาเลย
ได้หลายบ่
เป็นสอบไปเลย
แต่ เก่านะมัดละพันคือกันบ่
มันละพันคือกัน
เออแต่ช่วงโดนๆแล้วเนาะ
พี่กายดิ
อืม
ออกเมื่อแล้วก็เมื่อมัดอยู่นอกวันนี้นะ
มัดละพัน
พูดแล้วแล้วขอแต่มันได้ออกเมื่อนอกนะบ่ให้มันคำแล้วพ่อแต่ว่าเรื่องมัดนะเมื่อมัดอยู่นอกกับปะนางแล้วพูดผัดแล้วมัดเลยได้ปะนาง
แม่น แม่น
แบบมือวันเสาร์วันอาทิตย์เลยไปกับเขาปะนาง
อืม
เดี๋ยวเราพูดเลยแล้วมัดเลยปะนาง มัดแล้วก็ซ้อมไปเลยนะ
แม่นนะ
เราซ้อมแบบ บ่ได้เอาซับหัวซับหางได้สอบเป็นใบเรียนกัน
สบายอยู่บัดนั้นก็แต่ว่ามันก็อาจจะอัน
มันถึง
เหิงมันช้า นี่คือฝนสิตกเนาะบัดนี้เนาะ
ตกอีกเลยเด้นี่หยิบมาอีกเลยเด้
ฝนตกฝนตกลิ้นช่วงนี้
ฝนตกเลย ฝนตกลิ้นอีกแล้ว ยุงกระหลาย เขาไปพ่อเขาอยู่ป่าตกใจแล้วคอยใส่เพลง
ได้ เพิ่นอัดหน้าอัดตาเนาะเพิ่นอันย้านยุงกัด
ใส่เพลงห่อหน้าเลย
เข้ามาบ่ได้ไกลเนาะจากป่าจากทางก็ได้
บ่ได้ไกลใกล้ๆอัน
แนมเห็น
สวนบนเทาไม่เทาอุตมะปลูกมันแต่ปีกายนี่
อืม
ใกล้ๆเฮือนตัวกระแพงยาวๆนี่
แม่น
มามันมาเล่ากระเห่าเฮาอยู่แล้วได้ยินเสียงยุ่งยิ่งยิ่งยิ่ง
<laughs>
กู
โอ้ คักเนาะ พูดเป็นอันนั้นเลย
โอ้โห
จนอยากพอหมัด
เป็นโซ่ดอกไม้ มันเหี่ยนี่ก็บ่ได้ให้ว้าวบางเลยนี่
มันหล่นอยู่ดุมพู้นเนาะพู้
เหี่ยก็ได้เป็นหมัด กินก็ได้
ทางหน้าจะเบิดเลยบ่
เป็นมันยังอะไรทำดูไปนะมัน
ยังอยู่จ้ะ มันอยู่สูงเนาะส่วนหลายมันสิอยู่อันตามอันนั้น
มีจะดึงเครือลง
อืม
มันหักงามกับนางแถวนี้ มันเป็นจะนางเครือมันจะนางในผุ่มในที่ดินพัด ดินทรายลายกับมันใบน้อยๆทำงัวกิน
แม่นหนักพร้อมหูดกะ
ไม่แต่ดินทรายเลยก็ฝนตกห้ำมันเด้ หาเงินพี่น้องไอ้พอได้ ซื้อ ของกิน พอได้ซื้อนั่น
พอ
<laughs> ซื้อตะนางเด้
ซื้อตะนาง ตะนาง
มาสิเอามาอ้อมมัน
เพิ่นสิมาอ้อมมันสวนมันเพิ่นเนาะ
อ้อมสวนผัก
สวนผักสวนมัน <laughs> มันก็มีหลายอยู่แล้วเนาะ
ตะนางยางหั่นเด้ ตะนางยางไปสั่ง
อืม
อยู่นี่นะ50 เมตรก่อน
เออเพิ่นสั่งอยู่ในอันนั้น
ตะนางยางคือมองเด้ตะนาง
อืม
เขียวล้อมคอกไก่
สีเขียวบ่หรือสีขาว
สีเขียวอ้อมคอกไก่มันเป็นคือมองตะนางนั่นเลยอ้อมเพราะบ่ให้แบ้เข้าสินะ
เออ
ทั่วมันเท50 เมตรแต่ซื้อนะ แสนปลาย
ถูกเนาะถูกอยู่
เออมันบริแพงปานใดก็เลยซื้อเอาตัวมันถูกมาขังเพราะมันบ่เข้าหั้นนะ
อืม
ทำชาวิตผลแปลงหัวแปลงหาว ซื้อซองก็ เพราะกดรถเล่มไปซื้อแล้วก็หาเงินแล้วบัดนี้
ขอก่อน
หาเงินไปแทนคืน ไว้ซื้อนมไม่เที่ยวบัดนี้
แม่นอันนี้ลูกเพิ่นบ่ได้มานำเนาะอยู่เรือน
เอาไปซื้อตัวนั้นแล้วก็มาหา
คือสิ หาแม่น่ะบ่จัก
พอได้ตื่มกัน ทดแทนตัวบนห้องเงินไปซื้อนั่นแหละ ไปบัดนี้พอขอยานางก่อนบัดนี้พี่น้องเลย พากันไปเอามาเลยใบตอง
แม่น
พากันไปเอาใบตองเป้ามาเลยพี่น้อง
หอยนางบัดนี้เนาะ
ห่อยานางก่อนห่อของไผของมันพี่น้องจักสิได้จักห่อ
ยังได้เท่าใดเนาะ รอเบิ่งก่อน
เสื้อผ้าก็ห่อย้ำยูย้ำย่างอยู่ข้างหลังพี่น้องเลย <laughs> ฝนตกเลยก็บ่มีบนไว้ห่อไว้น้ำตูบ
ฝนตกฝนริน
ห่ออยู่ปีกายนี่ก็ไปเก็บอยู่ครับ มันก็เฮิงๆจังมาห่อเธอนึงก็บ่ไหวเลย
แม่น
ยานมันบ่แน่นเฮาห่อไว้แล้วเฮาบ่ทันถนัดเด้
เพราะว่าอันนี้เพิ่นให้ใส่ซองใบเนาะ
แม่น
เอาเลยเฮ็ดคักๆจังบ่แน่น
เอาแบบดึกไป
ดึกไปก็บ่รู้อีกนะ
ดึกไปกับบ่รุด เพิ่นเอาแบบนั้นนะ เพิ่นห่อสองใบนี่เขาก็เพิ่นบ่ให้มันเหี่ยวไว้นะแบบเพิ่นเอาไปขายลายมือได้ไม่ขายตลาดลังเทื่อ มาพี่ลูกมาพี่มาสบายดีไว้
เบิ่งรูปตัวเองว่าเทียว
อย่าไปเฮ็ดเด้อลูกเด้อ
เจ้าชิเบิ่งก่อน
ฮะ
เจ้าชิเบิ่ง
เบิ่งกล้อง
เดี๋ยวสิเบิ่งก่อนเอาเบิ่งก็เบิ่งเห็นบ่ เห็นไผแน่ เห็นไผฮะ บ่
เห็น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 โทรตี
กับไผ เห็นสารตีกับไผ
ก็พี่แม่
ไปไหมมาพี่สบายดีไอเทียวหน่ะมาพี่
มาสบายดีหน้ากล้องดู
สบายดีนะกล้องไว้ไว้ มาพี่ทำไม
เจ้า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 ชิเบิ่งก่อน
ฮุบมาฮุบมากับบ่พอจักเถื่อน้องกำ
เจ้าเจ้าชิเบิ่งก่อน
เดี๋ยวสิเบิ่งก่อนนะเบิ่งก็เบิ่งเลย เบิ่งอยู่หันแหละเบิดมือ
สวัสดีเด้อ
เอาก็สบายดีทั้งหน้าก็บ่เห็นแล้ว มาสบายดีทั้งแม่พี่มาอยู่น้ำแม่พี่มันจังเห็นพี่นี่นั่งนี่ นั่งลงนี่ปิ่นไป ว้าว
จะไปเด้อ
เพิ่นนี่บ่สิ
ห่อยานางก่อนเด้อแม่
เที่ยวก็อยากหอยันนางคือกันเที่ยวนะ
เดินนั่ง กัน
ห่อช่วยกันกับแม่หาเงินซื้อนม
พอได้กินนมจืดบ่เทว
ไม่ต้องค่ะ
ห่อแบบนี้
โดยลูกห่อยานางช่วยแม่ซื้อนมเด้อ
ห่อแบบนี้
โดยลูกห่อแบบนั้นก็ได้ดอก
ไอ้หยังเทล
ห่อยานาง
ห่อแม่นั่ง เขาบอกเขา มาเสียละ
อย่างเดียว
ไปใส่เทว
ไผห่อ
ฮะ ฮะ ไอ้
หืม
บอก
ไอ้โห
ไผห่อ เทล
แต่นั่นวะ
เป็นเนาะ หากอะไรจากห่อวะ สองสี่ สี่ห่อ
ได้สี่ห่อวะ
เอ๊ะสองสี่หาแล้วเป้าไว้เถอะวะ
หอบ
เพิ่นได้ลายก็หมู่ปันหมู่เด้อ
อุ้ยบ่ได้
เพิ่นไปเก็บก่อนหมู่กิโลก่อนหมู่
แม่นวะ
ได้จะนางลายเลยพัดโทรหาก็จน
ไปหลักเก็บคนเดียว
<laughs> น้องไผ่ดิจักเนี่ยใด
เอาตอนแรกเนาะ
เราเก็บคนเดียวเพิ่
บ่อัน
นว่าออกไปฮอดเพิ่นว่า เขาได้ยินเสียงกันนั่นเพิ่นว่า
ฝนตกเนี่ยนะก็เลยว่าบ่อยากโทรหา
เสียงคือเด็กน้อยไห้เพิ่นว่าเอ้า
ไปเก็บผู้เดียวอยู่ต้นโบกผู้เนาะ
แต่ว่าเสียง เพิ่นก็ย่านแล้วบัดนี้เห็นโทรหาป้าไปเก็บนำ
ก็เลยว่าโทรหาเพิ่นเพิ่นเลยว่าเออสิไปหาว่าไปไวขนาดเลย
ว่าแต่โทรมาก็ อยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็บอกเป็นพอไอ้เที่ยวไปเก็บยานากันเด้อ
แม่น ฝนก็ลินๆเนี่ยเนาะก็เลยบ่ได้ชวน
ขี่รถแข่งคนออกไป เก็บยานางซ้ำ เก็บอยู่เพิ่นบ่มีเนาะบ่มี
แม่นบ่หลาย นี่ก็พอได้ใส่แต่แกงหน่อไม้นั่นแหละ
มันบ่หลายเขาเจ้าเก็บดุนี่แล้วก็งัวเด้
เก็บ แม่น
เป็นประบนเห็นน่ะคือว่าไวทีเด้
เพิ่น
แล้วฮุบมาแล้วก็
เพิ่นเลิกแล้ว
ดึงข้างส่วนนั่นส่วนนี้ออกคือว่าพอดีโลดปัญหาผัดแย่แต่บ่พอดี
ถ้าผัดเห็ดอยากให้มันโอเคเป๊ะๆเลยนะ
ผัดแย่แต่มันคือว่าบ่พอดีเบิ่งสินี่คือว่า
เสือกันนุ่งแต่วานนี่เลยบ่เปลี่ยนอยู่ ฝนตกเนาะ
เขาก็ว่าบ่อาบน้ำนั่นน่ะ
มันอย่างหมองอันนั้นเลย
ยามตา
อย่างหมองสากหมองตา แต่ก็มันยังหอมอยู่นะ
ยังหอมอยู่กับยามันแล้ว มันสะอาดอยู่เอาไปได้ไป นั่นลาย
เอามือเอาไปตองมาผัด
มันอยู่ทางในเสือพุ่น มันอยู่ทางในมันบ่ได้ทางนอกนอกยังว่าย่านมันคันคาย ป้าฝนตกเป็นตาไปกันหอยเนาะแมลงเนาะ
เบิ่งคือเสียนั่นเนาะ
บอกเก่งโอทีไปจ้า
โอ้เลย
มันบ่โอทียังว่าไปเก็บหอย
มา8 โมง
บ่ได้มีเพโคมว่าสิซื้อเพโคมเพตั้งแต่ถึงแล้วยังบ่ได้ซื้อทับปานนี้
อืม
เงินกาย มันเกลือมันคือเรือกายให้ของคนนะ
ได้อยู่เป็นยัง
อย่างมัน
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่ดอกไปปนกันกับหมู่เนาะเขาก็บ่เห็นเลย
บ่ได้สิใส่คนละปาก
ไปปนกันน่ะเป็นไผเห็นน้องลาตีได้เป็นบ่เห็น
โอ้ย
เห็นไวแท้
หูจักเบิดเนาะไปก็ได้
บ๊ายบาย ไปปนคนน้อยผลใหญ่ฮู้เบิดนะแยกออกเบิด
แม่นหลายคนกระดาษติ
เบิดคุ้มนี่สามผลพุ่น มีสามผล ผลไม่เท่าปัดผลเวลาแล้วก็ผล ไม่เท่ามาแล้วก็ผลไม่ตู้ รถแต่ว่า ดังคักแท้
รถแจงติ
ยังรถผู้บ่าวเพื่อนใด
เออบ่แม่นเพิ่น
ไป ลุงเมืองบ่
แม่นบ่
เอาลงมาสวรรค์
จักบ่จักลุงบ่จักป้าเนาะ
แม่นใช่ปะ
แม่นสิบ่
เพื่อตัวลุงเมืองเลย
เออเนาะคือมาได้เนาะ
เอาคือว่าเป็นตางงใช่ปะ
คนทางบ่ยาก คนทางบ่ยากบ่
กำลังบอกผู้บ่าวบ้าน
ผู้ว่าบ้านใดอะ
กำลังว้าวอยู่เสียงรถไผวะเสียงรถผู้บ่าวบ้านไหนวะ บัดว่าในโทรศัพท์นะว้าวน้ำนี่ได้บัดเห็นแล้วก็กล้าเลย
ลูกเออผู้น้อยนะคือเราแห้งเลยนะ
นี่ยังนั่นนะ ไม่ยัง มาคือว่ารถไฟจันดอกคือว่า สวัสดีนะไปได้จักหมัดเลย
จักมัดเลย
ไปได้จักหมัดเลยหอดระบอกนะ เป็นสู้กัน
ยังบ่ทันมา ห่อไปก่อนจังนำทีหลัง
ยังบ่ถึง คันตั้งใจไปแต่เช้าๆแล้วก็มานั่งห่อแบบ
โอ้ ได้หลายแล้วแต่เช้านะ
เอาเต็มศอกคักๆแบบหยัดแน่นๆนะพี่เราเอาจนแบบหนักๆนะก็มา
แม่
นั่งห่อแบบนี้
เฮาก็เฮ็ดแหน่นแล้วนี่ถึงสิน้อยแต่ก็แหน่นเนาะ
มันทับแกะมันกระพืงออกดีดติ้วออกมาบักหลายๆเครื่องกระซ้ำแบบผู้สิไปยี่
เพิ่นเอาเลยเพิ่นเอง
เครื่องกระซ้ำแบบผู้สิเอาไปยี่ไปย่องกับพ่อหลายเลย
เขาก็ติดใจว่านี่เนาะ
ลูกค้านะจนแบบ ได้ยุบทิมเครื่องหนึ่งนะมันหลาย เห็นประบุญเห็ดคือว่าง่ายเลย
แหนจับวับจับวับติ
เอาปลารูปเท่าไรเถื่อมาใส่กะบกค่ะ คือบบนนี่คือว่าบอันนั่นแท้
เอาแบบคักๆนะ
เคยแต่จับเลียนใส่นะคะ
เนี่ย
เลียนใส่นานๆ
เฮาก็มีแต่ฮุบแบบนี้เนาะเฮาบ่ได้เอาแบบอันนั้น
เลียนใส่แบบนั้นถัดเปลืองลายที่ได้นั่นนะ มันนานเต็มกำ มันโสมคักค่ะนะ
บ่แม่นเลยเป็นคือได้ล่ะ คือจับเองอยู่ดีไฟเขียว
เองเข้ามาอะไรเออ ไม่ยังอะนะ ไม่ยังอะนะ
เห็ดปวกอยู่ใช่
อ๋อได้เห็ดปวก
เอาเห็ดปวกมาใหายวะ
เข้าไปหาได้ได้
ป้าจงเนี่ย
ไป
เป็นน้ำค่อยว่าเฮ็ดทามเฮ็ดปวกกี้นี่บ่จัก
ไปได้ไปหา
ไม่สิได้เอา
อัน
ป้าตัวนี้บ่
ไปหาใช่แหละ
ขอบใจได้ละ
โดยเอาไว้แกล้งแต่น้องไม้เด้อ
ไว้แกงเฮ็ดหน่อไม้ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
คือบอกค่ะแก
ป้านั่นบ่ผู้เจ้าของเฮ็ดนะขอบใจเด้อพวกเราเด้อบอกพ่อจะเด้อ
เราไปหาอยู่ใช่ปะ
อ่ะ
ไปได้หลายแท้
สแลม
ฮะ
อยู่ควาเต้ผู้
เอาใส่ถ้วยจะได้เราต้องเอา
เอาใส่ถ้วยเอ๊ะมาใส่ถ้วยนะคะนี่เอาไว้นะใส่ถ้วยให้เท
อยู่น้ำเต้ผู้ไปหาอยู่น้ำเต้
พอดีแหละสิไปตื่มเจอกันกับเฮ็ดอันเฮ็ดข่อยมื้อเช้านี่เห็นเด้ เฮ็ดปวกไปหานยานางอะไรก็ได้เฮ็ดปวกอันนี้
เห็ดไปขายบอล
มันบานเลยเนาะ
แม่น เฮ็ดอัน
มันสวยเลยเนาะ
มันสวยเลยมันบาน
เอาลงอยู่ตลาดได้เด้อ
ฮะ
อยู่ตลาด
อยู่ตลาด
ไปหาที่เขามาบ่
นี่ เอาซ่อนใส่
บ่อัน
หาพวกปกติ
เราไปหา ไก่
มาเพิ่นเราไปหา แล้วเราพมาแบ่งมาให้ทั้งหมดลูกเรามาให้เราแล้วแบ่งมาให้เฮานำ
ใจเด้อ
บ่เป็นหยัง
ปาเต้
ขอบใจขอบใจเด้อป้าโต
ไปเต้
แม่เที่ยวแล้วสิอยากเล่น
ไม่เป็นไร
ไปเนื้อกันเด้อ
นำ โดยแม่เที่ยว
จิ้วเอาถ่ายคลิปใช่ปะ
มาสองมัน
ถ่ายป้าไว้เลย
ตกใจไป
แม่เที่ยวนี่แม่ เบิ่งเที่ยวสิเบิ่งเพิ่นว่า
ตกใจ
เอาอยู่นี่แล้วไปใส่
บางห่องามก็คือว่างามบางห่อก็งาม
มันเป็นน้ำใบตองเฮาใหญ่ได้มันงามนะ
บางห่อก็ขี้ร้าย
ใบตองสั่นเลยห่อบ่อยากงาม
มีดก็จำว่าพันหยังกับบุข่าวเลย
เอาแบบเต็มกำมือเลยเนาะ เอาใหญ่ๆใช่ไหม
ตึม <laughs> ลอง
เบิ่ง
บ่เป็นหยัง
จะเป็นยังแหนนะคะแหน
ขออนุญาตปัดคำเด้อพี่น้องโยกกัน
ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งว่าแน่นๆ
ทดลอง เองว่ามันจะเป็นอะไร
ตึม เบิ่งบ่เป็นหยังบ่รุด จังได๋มันรุดมันก็ยากเพิ่นเลยพี่น้องสมมุติว่าใส่กระสอบไปขายเพิ่นว่ามาไข่เพิ่นว่ารุด <laughs> กองย่วงอยู่เนาะ
มีแต่อันนี้มันอยากรูด
มันหักจะต้องข่มไว้ในคอมันนะ
มันอ่อนเนาะ
ข่มในคอมันไว้ซะก่อน ยานางน่ะเลาะลงไปทางพุ่นละลายพุ
ว่านางมา
สุดๆลุ่มๆบุหลายหลาย มันแต่ยานางในเครือแบบนี้แหละ อย่านางขึ้นกกไม้เด้
แม่น
ว้ายังหลายแท้ห่อบ่เบิดดอกมื้อนี้ฮะ
ห่อบ่เบิดก็สิห่ออยู่นี่แหละ
<laughs> ห่อจนค่ำหมดเลย
ห่อจนค่ำหมดแหละติแต่ยังบ่ฮู้ซ้ำเนาะว่าสิไปขายอยู่ไสนะ
หาเจ้าของเขาซื้อก็ยังบ่ทันพอ
แม่นเพราะว่า สิโทรหาเพิ่นอยู่ แล้วก็
ไว้มื้ออื่นจังขายก็ได้ดอก
เก็บไว้เนาะ
เราก็ได้เงินซ่าแล้วเนาะมื้ออื่นจังขาย
เฮาก็บ่ได้เงินอันซื้อกินแล้วว่า
มันก็นานได้เงินเลยนานขาย มื้อนี้มันค่ำเลยเด้ เอาไปเก็บค่ำนะฝนตกนะมื้อนี้นะ
แม่น มื้อนี้เฮามาเก็บอยู่นะแบบใช้เวลาบ่ได้ไปไสเลยนะมื้อนี้ ไปเขาเก็บยานาง
มันกระเทือนเลยฝนตกแต่เช้าพุ่นลูก บ่จักฮอดว่าสิได้ไปเก็บยานางใช่นะฝนตกก็ไปบ่ได้ดอกว่าสิไปเอาฝุ่น
มาเซยเลยเฮาตอนออกแต่เฮือนน่ะแห้งอยู่ได้หน่อยหนึ่ง
ว่าสิไปเอาฝุ่นรถบ่ได้ไปซะ
มาเลยเนาะ
กระแซดกระเซ็ดถามเจ้าไปไสนอมื้อนี้แท้ๆบ่ฮู้บ่สิไปแล้วบ่จักว่า คิดว่าเจ้าบ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ฝนตก วันนี้เพิ่นว่าโทรมาวันนี้เพิ่นว่ามาหาฮอดป่ายานาง
อยู่บ่ได้ได้เด้หมายความว่าจักอยู่บ่ได้หมายความว่านอนก็ยังบ่ได้นะปานใด
เคยไปเนาะ
ต้องอยากไปอยู่หั่นแหละ ยากแต่ผู้สิไปนำ
บ่มีหมู่ไปนำมาชวนเด้ออยากไปนำ
อยากมีหมู่ย่านเนาะ อยู่ผู้แต่ผู้เดียวเนมหลัง อันนี้มันอยากหักมันต้องเฮ็ดค่อยๆ
ไปหลายๆเลยไปหลายๆเลยเออ มาตัวพี่น้องของน้องไผ่ก็เรียนอยู่
งามคือเฮาอยู่บ่
เรียนอยู่ในจังหวัดแหละเนาะ
มันก็ปูดผินปูดผิน
ของป้านี่มัดใส่ถุงไว้แล้ว
หมักใส่ถุงยางเนาะเพิ่นบ่อยากส่งเพิ่น
บ่ยังหมูสิฮู้ว่าได้หลาย
ไม่ต้องนี่บ่พอเลยค่ะเบิ่ง
จะเลยได้ขอจบคลิปก็เด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
สบายดี
อ่ะได้อยู่บ่วะ สบายดีสบายดี